พบกับคอร์สสามทางนะครับ RANE AC สองสาม บี นะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สสามทางที่สามารถทำสองทางได้ด้วยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆ ใครที่มองหาคอร์สเสียงคุณภาพนะครับ กลางแหลมใสสะอาดที่สุดในบรรดาคอร์สต่างๆ ตัวนี้ขึ้นชื่อมากครับ RANE USA แท้ครับ เป็นรุ่น AC สองสาม บี ข้างหลังจะเป็น XLR นะครับ ซับบูฟเฟอร์นะครับ เสียง low นะครับทำ delay ได้ด้วย เบสตัดลงลึกเลยนะครับ กลางแหลมมีความถี่ปรับได้อย่างอิสระแบบนี้เลย เครื่องแท้สวยมากๆครับ ตอนนี้ต่อให้เรามีเงินเท่าไหร่ เราก็ไปหาซื้อของแท้ไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้เราประมูลมาสู้สุดฤทธิ์ครับ เพื่อที่จะได้ให้ได้ของสวยๆ มาเสิร์ฟให้กับลูกค้าของเรานะครับ ที่ตามหาคุณภาพและความสวยงาม บอกได้คำเดียวว่าเหมือนใหม่มากๆครับ คุ้มสุดๆครับ หลายๆ คนอาจจะเทียบราคาหลาย ๆ ที่บอกของเราทำไมขายแพงกว่าของคนอื่น หนึ่งเราอยากให้ดูนะครับว่าคุณภาพสวยขนาดไหนนะครับ ความสมบูรณ์และมีการรับประกันให้ด้วย เมื่อเทียบกันแล้วความคุ้มค่าของเรานะมาเต็มๆนะครับ อย่างที่บอกไปข้างหลังเป็นระบบ XLR แล้วนะครับ แล้วก็มีปรับโหมดครับ สอง ทางกับ สาม ทางนะครับ นี่เลย สวยงามมากเครื่องแท้สวยกิ๊บนะครับ ใครที่ชอบ ของดีมีคุณภาพ ใช้แล้วจบไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียด ต้องที่หนึ่งซาวโปนครปฐม ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ กับตัวนี้ที่เรียกว่าหาได้ยากมากๆเลย แล้วก็สวยสุดๆนะครับ RANE AC สองสาม บี ใครที่เป็นสายอนาล็อกได้คำเดียวว่าควรมีติดบ้านไว้อย่างยิ่งนะครับ ตัวนี้ทำไมหรือควรมีติดบ้าน อ้าว ไปดูไปดู ของผมก็มีเป็นตัวรุ่น สอง ทาง ผมยังใส่ rack ไว้เลยนะครับ มันต้องมีของมันต้องมีนะครับ นี่เลยใครสนใจสินค้าคุณภาพติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ หนึ่งซาโปนครปฐมครับ บอกแล้วใครอยากได้อะไรที่มันสุดๆ สวยๆ ของสวยอยู่ที่หนึ่งซาวโปครับ